สวัสดีครับ เกษตรยามว่างครับ วันนี้เข้าสวนกล้วยมะลิอ่องนะครับ พามาชมโรคครับผม โรคตายพรายนะครับ บรรยากาศช่วงสี่โมงเย็นนะครับ แดดครับ ช่วงนี้ฝนไม่ตกเลยครับ เริ่มเป็นโรคแล้วนะครับ ระบาดไปเรื่อยแล้วครับ กอนี้มีเครือนะครับ แล้วก็มี ลูกอยู่สามต้น สี่ต้นนะครับ เป็นแล้วครับ หนึ่งต้น หนึ่งในสี่นะครับ โรคตายพราย แล้วก็ กอถัดกันนะครับ ข้างกันนะ ตัวนี้มี มีเครือเหมือนกันนะครับ เครือหนึ่ง แล้วก็มีลูกอยู่สี่ต้นนะครับ เป็นโรคครับ หนึ่งต้น กอนี้โอกาสจะได้ จะได้กินลูก ก็ ไม่น่าจะได้กินแล้วครับ เนี่ยแหละครับปัญหาของ กล้วยน้ำว้านะครับ ต้นใหญ่สมบูรณ์แข็งแรงครับ แต่ก็ ไม่ได้กินครับ เริ่มเป็นเยอะนะครับ ขนาดตัดทิ้งไปแล้วนะครับ เหลือไว้นะครับเนี่ย ต้นแม่เขาเป็นก็เหลือไว้ดู ว่าเขาจะเป็นไหม เขามาเป็นตอนเนี่ยครับ ต้นเขาเป็นสาวเต็มที่ครับ เสียเวลาปลูกนะครับเนี่ย เสียเวลาใส่ปุ๋ยรดน้ำครับ สวนกล้วย มันถึงต้องไถทิ้งอยู่ตลอดนะครับ ขาดทุน ปลูกไปแล้วก็ มาเจอแบบนี้นะครับ มาเป็นตอนที่ว่า จะได้ผลผลิตนะครับ นะครับ เหมือนต้นนี้ครับ แล้วต้นที่เหลือเขา จะได้กินครับ ไม่ได้กินนะครับ แล้วเขาก็จะเป็นเหมือนกันครับ ส่วนมากที่ปลูกแล้วก็ยอมแพ้ก็โรคนี่แหละครับ โรคตายพรายครับ คนปลูกเยอะนะครับกล้วย แต่จะได้ผลผลิต ตามที่คิดไว้ไหม นั่นคือสำคัญครับ เห็นแต่ปลูกครับ ปลูกอย่างเดียวครับ แต่ไม่เห็นมีขายครับ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ครับ ต้นไหนที่ใหญ่ๆนะครับ โอกาสที่จะเป็นเยอะมากเลยนะครับ เหมือนว่าเขาโดนกิน ยิ่งต้นไหนที่ มีหน่อเยอะๆนะครับ สันนิษฐานเลยว่า โอกาสที่จะเป็นโรค สูงมากเลยนะครับ เพราะว่าต้นเขาต้นแม่เขาถ้า ถ้าเขาได้โดนทำลายนิดนึงแล้วเขาจะทำการแตกหน่อข้างๆออกมาเยอะเลยนะครับ เพื่อ ขยาย ขยายเผ่าพันธุ์ของกล้วยครับ เนี่ยครับ ลูกเขาเยอะนะครับ สังเกตได้เลยนะครับ ถ้า ยิ่ง ยิ่ง ยิ่งต้นแรก แม่แรกแล้วลูกเยอะนะครับ โอกาสที่จะเป็นโรค เยอะมากเลยครับ จะเป็นตอนที่ ตัดเครือแม่ไปแล้วนะครับ ลูกเขาจะขึ้นมาเป็นสาวแล้วเขาก็จะเป็นอย่างนี้ครับ เนี่ยครับ ผมสังเกตมา ได้ระยะหนึ่งครับ เนี่ยเหมือน เหมือนกอนี้ครับเนี่ย ก็จะยังไม่มีลูกนะครับ ไม่ได้ทำอะไรเขาเลยนะครับ เนี่ย ถ้า ถ้ากล้วยเขาจะไม่เป็นโรคนะครับ สังเกต ผมสังเกตดูว่า ลูกเขาจะไม่ค่อยมีนะครับ เหมือนว่า เขา ต้นเขาสมบูรณ์ครับ แข็งแรงเนี่ย ต้นเขาไม่ ไม่ ไม่ ไม่มีโรคนะครับ หน่อเขาก็จะไม่ค่อยเกิดนะครับ ก็จะเกิดมาทีละหน่อ สองหน่อแค่นั้นนะครับ เนี่ยครับ เหมือนกอนี้เหมือนกัน ก็จะไม่มีไม่ค่อยเยอะครับ ก็จะไม่มีหน่อรอบกอนะครับ แต่มาสังเกตนะครับ กอที่เป็นโรคนะครับ หน่อนี้นี่ตัดทิ้งไปบ้างครับ เยอะจัดนะครับ หน่อเขาเกิดขึ้นมาเต็มเลยนะครับ กอไหนที่หน่อเยอะเนี่ย โอกาสที่จะเป็นโรคตายพรายเยอะมากเลยนะครับ ลองสังเกตดูนะครับ นี่ครับกอใหญ่ๆนะครับ ยิ่งกอใหญ่ครับ ยิ่งจะเป็นนะครับนี่ เหมือนว่า ในลำต้นเขา โดนเชื้อราเข้าทำลายแล้วเขาก็เลย เหมือนว่าชะงักนิดนึง ทำให้ มีการแตกหน่อเพิ่มขึ้นเยอะครับ ผมลองสังเกตดูหลายๆต้นที่เป็นนะครับ ถ้าหน่อออกเยอะๆนี่ไม่น่าพลาดนะครับ ยิ่งมีหน่อลูก รอบต้นเลยนะครับนี่ โอกาสที่จะเป็นโรคเยอะมากเลยครับ เขาจะเป็นตอน ตอนที่ตัดต้นแม่ไปแล้วนะครับ แล้วลูกรุ่นสองเขาขึ้นมา เขาก็จะมาเป็นตอน ตอนเป็นสาวครับ ลองสังเกตได้เลยนะครับ ใครมีสวนกล้วย ถ้าเขามีลูกประมาณสาม สามลูก แล้วก็ไม่มีลูกอื่นเกิดขึ้นมาเลยเนี่ยครับ อันเนี้ยปลอดภัยครับ โอกาสที่จะเป็นโรค ก็จะน้อยลงครับ เนี่ยครับ เหมือนกอนี้นะครับ เขาไม่มีลูกนะครับ เขา มีลูกแค่ต้นเดียวสองต้นครับ ลองสังเกตมาหลายกอแล้วนะครับ ว่ากอที่เป็นโรคส่วนมากจะมี หน่อเยอะครับ น่าจะเกิดจากต้นแม่เขาชะงักแล้วเขาก็เลย แตกหน่อขึ้นมาเยอะครับ ต้นไหนที่เขาไม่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 เป็นโรคเขาจะมีแค่ หน่อไม่เยอะนะครับ อย่างที่มีหนึ่งสองสามแค่นี้ครับ จะไม่มีขึ้นอีกนะครับ อยู่ประมาณนี้แหละ แล้วก็ลำต้นใหญ่ๆอวบๆนะครับ ใหญ่มาก อันนี้ก็โอกาสจะเป็นก็มีครับ ลองสังเกตดูเลยนะครับ ใครมีสวนกล้วย วันนี้ก็จะมา ดูครับ ว่า กล้วยเป็นโรคเยอะไหมครับเพราะว่ายังไงก็ต้องเป็นไปเรื่อยๆครับไม่มีสิ้นสุด ถ้าได้เป็นแล้ว นะครับ เนี่ยครับสังเกตกอที่เป็นนะครับนี่ลูกเยอะมากเลยครับ มีหน่อรอบต้นนะครับ หน่อเยอะมาก สังเกตได้เลยนะครับกอไหนใหญ่ๆเนี่ย คือมีลูกเยอะนะครับ เนี่ยเหมือนกอนี้ครับ หน่อเยอะมากเลยครับเนี่ย แล้วเขาก็เป็นโรคมาเขาจะมาเป็นตอนเป็นสาวนะครับ นะครับ ลองสังเกตเลยนะครับผมว่ามันน่าจะ น่าจะมีมีส่วนนะครับ นี่ครับอันนี้ก็ เป็นนะครับนี่ ใบที่ขึ้นมาใบสุดท้ายแล้วเขาเล็กๆนะครับ แหลมๆนะครับ อ่ากอนี้ก็เป็นแล้วครับ ปลูกกล้วยไม่กล้วยครับ คนปลูกเยอะ แต่กล้วยไม่มีตัดนะครับ ส่วนมากก็จะเป็นอย่างนี้ครับ แล้วก็เข้าปีสองก็รุ่นสองก็เริ่มเป็นโรคแล้วก็ลาม สุดท้ายก็ ไม่ได้ตัดสักต้นนะครับ วันนี้ก็มาถ่ายให้ชมนะครับว่า กล้วยแปลงนี้ เป็นโรคเยอะ เริ่มเป็นโรคเยอะแล้วครับ เครือนี้ก็แก่กลมแล้วครับ ก็ยังไม่ตัดนะครับ ไว้อีกสักสองสามวัน เดี๋ยวค่อยกลับมา อัปเดตกันใหม่นะครับ กับ สวนกล้วยมะลิอ่องนะครับเกษตรยามว่างครับ